ไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อยนะคะ มีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณริมถนนสาย 43 ปัตตานีหาดใหญ่อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกดอนยางอำเภอหนองจิกค่ะทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บไปถึง 4 นายนะคะ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองจิก ทราบว่าชื่อ10ตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อนค่ะ ก็ตามรายงานเห็นว่าเสียชีวิตด้วยนะคะ ส่วนการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าอยู่บริเวณแถวแถวป้อมชรบหมู่ 8 ตำบลบ่อทอง แรงระเบิดก็ทำให้ตัวป้อมได้รับความเสียหายด้วย นอกจากนี้ก็มีรถจักรยานยนต์ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีประชาชน มีรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายหลายคัน แล้วก็พบว่าบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นด้วย ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่พยายามจะไปทำร้ายทางเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์
นี่ฮะ